น้องใหม่น้องใหม่น้องใหม่ร้ายมากอ่ะ
น้องใหม่ในวงการ ร้ายยังไงคะน้องอ้ำคะ
เมื่อวานน้องใหม่ก็ส่งอาหารมาที่บ้าน
ใช่ส่งทุกวันเลย
ให้เรากิน ส่งบ่อยมาให้เราอ้วน
คือเวลาเรารู้ว่าเราต้องถ่ายพรีเซนเตอร์ที่เป็นแบบด้วยกันเราก็อยากสวยกว่าอ้ำแล้ว
น้องใหม่
พี่เอกันซีนพี่อ้ำเหรอคะ
เราก็อยาก พี่เออยากตัวเล็กกว่าอ้ำแล้วพี่เอก็มั่นใจเสมอว่าพี่เอคนเดียวเท่านั้นที่จะฆ่าพี่อ้ำได้
พี่อ้ำมีความเห็นว่ายังไงบ้างคะ
น้องขอโทษพี่น้องขอโทษ
อ้ำยอมเขาอยู่แล้วพอไปได้อ้ำก็มาถึงอ้ำก็บอกว่าเอ๊ะน้องใหม่ทำไมเขาไม่มาสวัสดี
เออ
รุ่นพี่
เราแยกห้องแต่งตัวไงคะ
รุ่นพี่มาถึงแล้วเขาไม่ร่วมห้องแต่งตัวกับรุ่นพี่นะ
เออ รุ่นพี่
เขาขอแยกคนดูแลสิบเก้าคน
เออ แล้วก็เลยต้องเดินไปคารวะนิดนึงบอกว่าน้องอ้ำขาน้องใหม่ใน
ก็เลยเรียก บอกว่าข้างหน้าสิใช่ไหม
น้องใหม่ในวงการขออนุญาตสวัสดีพี่อ้ำนะคะเดี๋ยว
ค่ะ
ขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวนะคะพี่อ้ำ
ให้คำแนะนำยังไงกับพี่เอบ้างครับ
โอ้ยเหนื่อยมากอ่ะเป็นคู่กับอ้ำนี่เหนื่อยจริงๆอ่ะ
เขาไม่คุยกับอ้ำเลยทั้งที่เขาคงหักเงินอ้ำโฆษณาตัวนี้นะแต่เขาไม่คุยกับอ้ำเลย เขาไม่ถามเลยว่าจะเอาอะไรบ้างเขาเก็บตัวเงียบ นักแสดงนะอ้ำเขาต้องเก็บตัวเงียบไม่คลายความลับว่าเขาจะใส่ชุดอะไรจะยังไงอย่างเงี้ย
ค่ะ แล้วก็ไม่บอกน้ำหนักด้วยว่าน้ำหนักลดลงเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วให้ทุกคนเก็บเป็นความลับ
เมื่อวานเราส่งอาหารไปเขาก็ไม่กิน
ไม่กิน
อ้ำส่งของหวานไป
แล้วมีการบังคับอีกว่ากินให้เห็นเดี๋ยวนี้โทรถ่ายรูปมาด้วยส่งมาให้ดูคือแบบเป็นผู้จัดการนะคะไม่ใช่เป็นรุ่นพี่แล้วว่าแบบว่าเออถ้ารุ่นพี่เขาแค่ดูนิดเดียวไอ้นี้แบบเธอไหนท่องให้ดูสิว่าพูดยังไงสคริปต์ยังไงอ่านทุกอย่างตรงไหมคือแบบ
คือคนเนี้ยพอไปบีบงานเขา
โทรไปบีบงานพูดให้ฟังเดี๋ยว
เพราะน้องใหม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยน้องใหม่อยากจะแบบว่าไม่กินข้าวดีกว่าวันนี้กินแบบอันนี้นะ
น้องใหม่ขอนอนน้องใหม่ขอเอาผิวไอ้เนี้ยค่ะ
ขอนอนสิบสองชั่วโมงสิบแปดชั่วโมง
ขอนอนสิบแปดชั่วโมงไอ้เนี้ยเออเนี้ยพี่รุ่นพี่ในวงการก็ดุตลอดว่าดูแลตัวเองบ้างหัดกินบ้างเดี๋ยวแบบเป็นลมเป็นแรงไอ้เนี้ยค่ะคือจริงๆไม่ใช่อิจฉาอยากให้เราแบบไม่สวยไอ้เนี้ย
ความฝันเขาคือวันนี้เลยนะคะ
พี่เออะต้องขอบคุณ
ยังไม่ต้องร้องไห้นะคะไม่ได้การไม่ได้การดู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 
ไม่ได้งานรับรางวัลโอเคโอเคไม่น้องอ้ำเราก็ดีใจที่คนเห็นค่าของเราว่าเราสามารถเป็นพรีเซนเตอ่ร์ได้อย่างเนี้ย
ใช ระวังแขนหักอยู่นะ
คือถ้าทุกคนรู้ในชีวิตวงการบันเทิงพี่เอไม่ได้อยากเป็นผู้จัดการดาราเลยที่เข้ามาพี่เออยากเป็นดารา <laughs> พี่เออยากเป็นดาราสาวท่านหนึ่งอย่างเงี้ยน้องอ้ำก็รู้อย่างเงี้ย
เขาไม่ได้อยากเป็นผู้จัดการเขาอยากจะเป็นดาราคนหนึ่ง
วันนี้พี่เอ ค่ะ
บางทีให้เขาตามงานเขาไม่ตามเพราะเขาแบบเขาคิดว่าเขาเป็น
ใช่
ดารา
เนี่ย
อ่ะจริงๆพี่อ้ำพี่อ้ำบอกไหมว่าการที่เขาเป็นดาราต้องมีคุณสมบัติอะไรยังไงบ้าง
บอก พูดสิ
ไม่มี
ไม่มีก็เป็นพี่เอนี่แหละค่ะใช่บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเองถ้าเธอทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวพี่น้องพี่อ้ำจะสอนรุ่นน้องเอ
เธอทำดีอยู่แล้ว
ศุภชัยเองไงเนี้ยค่ะเออ เนี่ยแบบเห็นไหมชุดวันนี้แบบพองนิดนึงเขาก็บอกว่าเนี่ยจริงๆตัวจริงผอมกว่านี้อีกนะไอ้เนี้ยทำหน้าที่ดีมากไอ้เนี้ยดีกว่าที่เราเคยทำให้เขาอีกไอ้เนี้ยค่ะเรารู้สึกแย่
เอ้า เธอไม่เคยทำอะไรเลย
ไม่ลง
ก็เธอบอกฉันว่า
เธอหักอย่างเดียว แล้วเธอก็ทำเป็นถ่ายคลิปวิดีโอให้ทีละสองหมื่นสองหมื่นเธอทำเป็นเธอใจดีอ่ะ
น้องอ้ำอย่าว่าพี่เอต่อหน้าคนอื่นสิพี่เออายเขา
โอ้ยเด็กขอโทษน้องใหม่นะคะ
ขอโทษน้องใหม่นะคะ
ทำได้ดีไหมคะ
ทำได้ดีไหมน้องใหม่ทำ
ทำได้ดีแต แต่เราไม่ได้คุยกันเรื่องนี้นะมันเหมือนกับคนมันคู่แข่งกันนะเนาะ มันก็ มันก็จะไม่ได้คุยกันทุกเรื่องอะไรเงี้ย
ค่ะ
แค่โทรหาเขาเขาจะบอกว่า จะนอนแล้วนะ
ค่ะ
เอาเขาบอกจะบีบงานให้เอาไหมเอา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 จะให้ตอบว่าอะไรอ่ะก็ให้เรา พูดให้ฟังไงแล้วก็เอา
เออพูดให้ฟัง
เอาบอกคิดเองไม่เป็นเหรอ
เออ
พูดมาเหอะเดี๋ยวพี่เอไปจัดตังเองอะไรเงี้ย
เออ
เขาดีค่ะเขาตั้งใจแล้วเขาก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนอะไรเงี้ย
ใช่พี่เอดีใจที่ได้เจอพี่ๆน้องๆนักข่าวทุกคนด้วยนะคะ
อ่าไม่ต้องร้องไห้ต่อพอแล้วจบ
สอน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 
ไม่ตอนหลังเวลาหยุด
พี่เอตื่นเต้นไหมครับได้รับพรีเซนเตอร์ในรอบแบบหลายปีหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบ
ตื่นเต้นตื่นเต้นที่ได้อยู่ใกล้พี่อ้ำแบบว่าเหมือนกับคิดในใจว่าถ้าเราทำผิดพี่อ้ำจะดุเราไหมอย่างเนี้ยเหมือนเมื่อคืนอ่ะนอนไม่ค่อยหลับเลยคิดในใจว่าแล้วเราจะเดินหลังอ้ำยังไงดีให้น้องอ้ำรู้สึกว่าเราไม่ขโมยซีนเขาอย่างเนี้ยเออ
ที่ผ่านมาไม่ขโมยซีน
อย่าเลยเธอเคยพูดวันหนึ่งฉันจำได้เธอบอกว่าถ้าจะตีใครต้องตีอั้ม พัชราภาก่อน เธอเป็นคนพูดหลายปีที่แล้วฉันจำได้
น้องอ้ำอ่ะอย่าจำสิ
ว่าถ้าจะเขาจะเป็นดาราเขาต้องตีอั้ม พัชราภาให้ตายก่อน
พี่เอไม่ใช่เป็นคนใจชั่วร้ายขนาดนั้นนะคะน้องอ้ำค่ะ
อย่าให้ฉันพูดเลย
ขอถอนคำพูดเลยไหมครับพี่เอ
ขอถอนคำพูดค่ะ คือตอนแรกนะคิดกลางคืนเมื่อคืนเลยว่าในเมื่อตัวเปลี่ยนแล้วเล็กลงเราจะพูดเสียงสองได้ไหม พี่เออยากพูดเสียงเล็กๆบ้างได้ตัวเล็กเท่าน้องอ้ำเลยเนี่ยค่ะได้ไหมคะน้องอ้ำคะ
ค่ะแล้วค่ะ ได้ค่ะพี่เอสวยค่ะ
แกล้งเล่นกันค่ะ
แต่พี่เอหลังจากทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็ยืมชุดพี่อ้ำมาใส่หลายๆชุดเลยนะ
โอ้โห คือเล่าให้ฟัง
ซื้อเลยเอาขายแต่ฉันก็ให้ฟรีด้วยฉันก็ใจดีเธออย่าบอกไม่
ซื้อ เธอเธอใจดีอะไรชุดเธออ่ะเธอก็ขายตลอดแทนที่จะให้พี่บ้าง
นี่ฉันซื้อแสนก่อนฉันขายสองหมื่น
แล้วก็ขายไหมล่ะเธออ่ะเธอรู้ไหมฉันติดกระดุมไม่ได้
เธอฉันไม่อยากด่าเธอต่อหน้าคนเยอะออกออกทั้งประเทศไปเปลี่ยนเรื่องอื่นคุย
โอเคโอเค โอเคโอเค
พี่อ้ำกลัวหลุดใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
คือพี่เออ่ะซื้อชุดพี่อ้ำแล้วเมื่อก่อนอ่ะเราก็ยังปั้นดาราน้องๆผู้หญิงบ้างแต่ตอนนี้ก็ไม่มีใครเลยมีแต่แค่อ้ำพี่อ้ำคนเดียวเราก็ซื้อแล้วเราไม่รู้จะเอาไปให้ใคร
ค่ะ
เราก็ต้องมาดูแล้วก็ อย่างนั้นฉันก็ต้องใส่เองสิในเมื่อดาราผู้หญิงไม่มีอยู่ที่บ้านแล้วอะน้องอ้ำอย่างเนี้ยค่ะก็เลยเอ้ยเราใส่เองแต่เรายังติดติดอกติดอะไรแบบนี้ค่ะเพราะบางทีโครงสร้างของ
เพราะเรามีหน้าอก
สรีระของเอ่อของพี่เออะอนาโตมีมันไม่เหมือนน้องอ้ำอย่างเนี้ยพี่เอก็เลยแบบเออลดไปเรื่อยๆก็ผอมลงก็ใส่ได้น้องอ้ำอย่าเพิ่งหันหน้าหนีสิคะพี่ๆนักข่าวเขาอยากฟังไงเนี้ยก็เลยอินเข้าไปนะคะแล้วมันก็ได้ช่วยระบายแล้วเราก็ใส่เสื้อผ้าน้องอ้ำได้แล้วค่ะทุกวันนี้
อ่ะโอเค
นะคะน้องอ้ำค่ะต่อไปน้องอ้ำก็ไม่ต้องเอาเสื้อไปขายคนอื่นแล้วนะคะขายพี่เอคนเดียว
ได้ค่ะนี่นี่ยาวมากแล้วเธอจะให้ฉันซื้อรายการไหนไหมออกสักชั่วโมงหนึ่ง
โอเคโอเคค่ะน้องอ้ำค่ะโอเค
ออกสักชั่วโมงไหมคะ
โอเคค่ะ
ค่ะอาพี่อ้ำควรควรหันฝากละกันค่ะ
โอเคค่ะ
เออฝาก
สำหรับตัวนี้เออ ฝากฝาก ฝากตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
อ่านะคะก็ฝากนะคะเราสองคนเธอจะถอยหลังสิว่าฉันก็หันหน้าอย่างเงี้ยเธอกันซีนฉันหรือเปล่า
โอเค อ๋อ <laughs> เดี๋ยวเธอสวยกว่าฉันเนี่ยถ้าฉันยืนตรงกับเธอฉันจะหน้าใหญ่ฉันก็เลยถอยหลังแค่หนึ่งเออเนี่ยโอเค
อ๋อ
เขาให้เกียรติรุ่นพี่ครับพี่อ้ำ
ค่ะ
อ่า
พี่เอ
ค่ะ
แล้วรุ่นพี่ก็จะให้เกียรติโดยการที่ไม่ต้องหันปลายตาไปแล้วกัน
โอเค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 
อ่ะก็เราก็ขอฝากนะคะเราสองคนนะคะก็คือฝากตัวใหม่ล่าสุดของเราเลยนะคะที่
ครับค่ะ ค่ะน้องอ้ำ
เราได้รับเป็นพรีเซนเตอร์ตัวนี้เราทานเองด้วยทดลองทานก่อนที่เราจะ
ใช่เพอร์พี ค่ะ เป็นพรีเซนเตอร์
ใช่ค่ะก็ฝากกันนะคะเราเป็นครอบครัวปนัญชิตาแล้วนะคะ
ค่ะ พี่เอก็เหมือนกันค่ะขอฝากด้วยนะคะที่พี่เอทานเข้าไปมันช่วยให้เรา ในระบบขับถ่ายแล้วก็หลายๆอย่างนะคะผิวพรรณด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างในสำหรับพี่เอนะคะ
ถึงว่าผิวพรรณสวยๆค่ะ
จริงเหรอคะน้องอ้ำขาอยากเปิดให้ดูมากเลยอะโอเคโอเคโอเคครับนะคะพี่เอขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องค่ะ ขอบคุณค่ะ